ครับ สวัสดีครับ คนเลี้ยงกุ้ง Channel นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูการดูดน้ำทะเลนะครับ ของฟาร์มเรานะครับ วันนี้ก็น้ำทะเลขึ้นสูงมากนะครับ ถ้าดูตามตารางน้ำของเกาะปราบก็อยู่สูงสุดประมาณ สองจุดสอง เมตรนะครับ นี่ก็เป็นเวลา สี่โมงเย็นนะครับ น้ำขึ้นวันนี้ตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ส่วนน้ำลงก็อยู่ประมาณ หกโมงเย็นนะครับ นี่ก็ดูดอยู่นะครับ นะครับ มาดูปลายท่อนะครับ ปั๊มที่เราใช้ก็จะใช้โมบายนะครับ โมบายไฟฟ้า สิบสองนิ้วสามตัวนะครับ สองนิ้วสามตัว ต่อท่อสองเส้นนะครับ แต่ละตัว พื้นที่เก็บน้ำเราอยู่ประมาณ ห้าร้อยไร่นะครับ ก็จะมีบ่อพักเป็นจำนวนมากนะครับ กว่าจะไปถึงบ่อเลี้ยงก็มีบ่อพักเก็บประมาณ สิบกว่าบ่อนะครับ แล้วก็จะมีโมบายไฟฟ้า สิบหกนิ้วหนึ่งตัวนะครับ นี่ก็ดูดพร้อมกับ สิบสอง นิ้วนะครับ ก็ดูตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกานะครับ ก็จะไปปิดที่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ก็ประมาณห้าโมงเย็นนะครับ ก็เหลืออีกประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ วันนี้น้ำทะเลก็ไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะครับ เพราะมีคลื่นลม คลื่นลมแรงครับ แรงมากเลยครับ ครับบ่อพักเราก็มีหลายบ่อครับ ช่วงนี้ก็ต้องเก็บน้ำไว้เพราะว่าเรามีแผนจะลงกุ้งภายในเดือนนี้อีกเจ็ดบ่อนะครับ แล้วก็เดือนหน้าอีกเจ็ดบ่อครับก็ฝากเพื่อนๆฝากกด ซับสไครบ์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ ผมก็มีสาระมานำเสนอไว้แค่นี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ